สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวอุบลอีกแล้วจ้ายามมื้อเช้ามาเฮ็ดงานพี่น้อง มาเฮ็ดงานมารอมารอเข้าเฮ็ดงานนะพี่น้องแปดโมงตอนนี้มันประมาณเอ่อเจ็ดโมงยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ เออมารออั่น เจ้าของบ้านเพิ่น กับบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเจ็ดโมงยี่สิบเกือบสามสิบแล้วล่ะพี่น้องบรรยากาศยามเช้ารอบเนาะ อันนี้จักรยานคู่ใจสาวอุบลพี่น้อง ลำบากตัวค่ะ เตรียมพาหนะ พาหนะในการเดินทางของสาวอุบลเนาะ ค่ะมาเฮ็ดงาน อันนี้ก็บรรยากาศ อันแยกมุมบ้านเพิ่นพี่น้องนี่ อันนี้บ้านบ้านเพิ่นบริเวณบ้านเพิ่นเนาะ เป็นหัวเป็น เป็นสวนเพิ่นนะพี่น้อง บ้านเพิ่นก็อยู่ในหั้นล่ะจ้ะ แต่ว่าสาวอุบลก็ยังบ่เพิ่งเข้าไปมันบ่ทันถึงเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มาทักทายกันเป็นจั่งใด เมืองไทย เฮาก็ได้เนาะพี่น้องขายของก็เงียบพ่อค้าแม่ขายก็บ่นกันสนั่นเนาะพี่น้อง โอ้ยยังว่า อยู่นี่ก็บ่แม่นสบายเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดการลำบากหลาย กว่าสิได้เงินเขาจกขี้จกเหี่ยวพี่น้องเอ้ยสาวอุบลเมื่อยหนาวจ้ะตอนนี้หนาว เบิ่งแหน่พี่น้อง หญ้าเป็นน้ำหมอกเลยเด้ หญ้าขึ้นน้ำหมอกพี่น้อง เออ อันมื้อนั้นสาวอุบลมายืนรอไอ้ มายืนรออัน <coughs> อยู่นี่พี่น้องมัน มายืนรออันก็เห็นอัน นี่นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้องมันเนี่ย เห็นบ่จ้ะ มัน น่ะตัวที่สองพี่น้อง อันนั้นหั่นนะพี่น้องไอ้ อิหยังก็ล่ะฮะหอยทากนะพี่น้องหอยทากมื้อนั้นก็พ้อหลายหลายพี่น้องมันอยู่นี่อีนี่นี่อีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้องนี่ เนี่ย เนี่ย เนี่ยหอยแล้วพี่น้อง มันเป็นมื้อนั้นออกหลายพี่น้อง มันซุ่ม ออกหลายเป็นตาย้านบ่พี่น้อง ข้อยเห็นข้อยยังนักขี้กระเดียมแหมมันตัวใหญ่ ตัวใหญ่โพโลนี่ลูกมันพี่น้อง มันอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องนั่น หลายพี่น้อง อันหอยอันนี้หอยทากแบบนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเขาสิเอา ไอ้ อิหยังก่อนน้ำลายมันนะเขาเอิ้นเมือกๆมันน่ะค่ะ นะพี่น้องคุณน่ะ หลายไหมคะ เยอะไหม น่ากลัวไหมพี่น้องข้อยได้ย้านแต่เหยียบปูน่ะอุ้ย อืมมีทุกไอ้ มีทุกหม่องเลยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ยามมื้อเช้าก็สิเป็นอากาศไคอย่างงี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอากาศอย่างงี้มาทักทายกัน สาวอุบลก็อยู่นี่มาหลายปีแล้วพี่น้องก็ยี่สิบกว่าปีเฮ็ดแต่งานบ้านพี่น้องแต่กี้ก็เฮ็ดงานในซุปเปอร์มาร์เนาะในไอ้ ในร้านนะพี่น้อง เออบัดนี้มาเฮ็ดงานถูบ้านได้ประมาณทำความสะอาดนี่หลายสิบกว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ยลำบากกว่าสิได้เงินเขาแต่ละ แต่ละขั้นตอนยากคันเราเฮ็ดงานบ่ถูกใจเขาก็บ่จ้างเราต่อเดะพี่น้องมีเยอะแยะที่คนงานต่างชาติมาอยู่จั่งซี้เนาะต่างประเทศมาอยู่เบลเยียมจั่งซี้จ้ะเฮ็ดงานบ่ดีจั่งซี้หรือว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่บ่มักจั่งซี้เนาะเข้าบ่เข้ากันจั่งซี้นะจ้ะหมายถึงเฮ็ดงานบ่สะอาดให้เพิ่นจั่งซี้เพิ่นก็สามารถเปลี่ยนตัวเราได้พี่น้องบ่แม่นว่าเราเข้าได้เฮ็ดงานปุ๊บรองานสามเดือนเนี่ยนั่นเราบ่ผ่านโปรนี่ก็คือ <laughs> เจ้าของบ้านบ่อุ๊ยเห็นแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องน่าเกลียดไหมอะอุ๊ยมันรู้สึกว่าจะมีไข่ด้วย เห็นไหมคะ มันกอดกันไว้อะ <laughs> มันจะขี้เดียดบ่พี่น้องข้อยบ่กล้านั่งเดะข้อยก็เป็นคนย้านมันคือปลิงพี่น้องตัวนี้แฮ่งใหญ่เว้ยมันก็มีตาเดะพี่น้องตาบักใหญ่หนึ่งแหมอื้ออะพี่น้อง คือข้อยเว้าหั้นล่ะเฮ็ดงานอยู่ไสคือกันจ้ะก็มีความอดทนแล้วก็ผลงานเราต้องดีเนาะพี่น้องคันเราผลงานเราบ่ดีก็เพิ่นก็บ่จ้างเราต่อพี่น้องเราต้องสะอาด สะอาดและเป็นระเบียบนะพี่น้องของเพิ่นเพิ่นวางไว้จั่งใดจั่งซี้เวลาเราอ่าลำดับหมายถึงว่าไอ้เอาใยแมงมุมอิหยังลงมาแล้วเช็ดฝุ่นอิหยังแล้ว ดูดฝุ่นแล้วเฮ็ดเปียกแล้ว ถูอะนะหมายถึงบัดนี้มันแห้งแล้วอิหยังแล้วเราเก็บวางของนี่เราต้องเป็นระเบียบ สังเกตว่าเพิ่นวางไว้จั่งใดอะนะพี่น้องการเฮ็ดงานกับฝรั่งให้มันเป็นระเบียบที่เขาวางไว้น่ะเขาสิแบบมักขนาดเลย แล้วก็สำคัญที่สุดคือมุมบ้านมุมหยังซี้พี่น้อง อืมอย่าให้ฝุ่นมันแบบ อย่าให้ฝุ่นมันหลงเหลืออยู่พี่น้องมันเป็นสิ่งสำคัญแล้วประตูอีก ประตูบ้านประตูในครัวประตูห้องน้ำห้องนอนหยังก็ช่างห้ามให้มีรอยดำพี่น้องเห็นเช็ดเลย มันสำคัญมุมตรงนั้นเขาสิเช็กเราแบบจั่งซั้นล่ะจ้ะมันเป็นจุดเป็นจุดที่แบบว่าโดดเด่นที่สุดนะพี่น้องพยายามใช้ใช้ไหวพริบนะกับกับพวกนี้เฮ็ดงานถ้าว่าซั้นบ่ผ่านพี่น้องใยแมงมุมคือกันโตแมงมุมคือกันพี่น้องดูดฝุ่นก็ดูดไปนำเลย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาถ่ายให้เบิ่งยามมื้อเช้าเนาะว่าสาวอุบลเวลามาเฮ็ดงานเพื่อสิได้เงินเพิ่นนี่มารอมาใช้เวลาหนาวปานใดก็ยืนรอพี่น้อง แต่ว่านี่มื้อนี้ดีแน่มันอากาศ อากาศมันแบบ อากาศมันมันดีนะพี่น้อง อากาศมันบ่ทันได้เย็นแรงแต่ก็เย็นมื้อสาวอุบลใส่ใส่เสื้อแบบอย่างหนาเลยเดะพี่น้องถ้าว่าซั้นบ่ไหวพี่น้องใส่เสื้ออย่างหนาเลยจ้ะเนี่ยใส่เต็มยศเลยพี่น้อง <laughs> มันหนาวเด้พี่น้องเราปั่นจักรยานเนาะมันหนาวอะนะจ้ะพู้นกางเกงก็แบบกางเกงก็แบบหนาเลยเดะพี่น้องกางเกงก็แบบหนาบ่หนาบ่ได้พี่น้อง มันหนาวเวลาเราปั่นจักรยานเนี่ยจักรยานเรามันเราปั่นเร็วเนี่ยมันก็สิลมตีเราหั้นนะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะสาวอุบลมาทักทายบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแต่เฮ็ดคลิปกินเนาะแต่ว่าภายในบ้านเพิ่นนี่เราสิบ่สามารถเฮ็ดคลิปวิดีโอถ่ายได้นะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิแบบ เพิ่นสิสงวนมากที่สุดเพิ่นสิย้านเราแบบว่าถ่ายวิดีโอเขาอ่าไปแล้วก็มาออกแพร่ภาพจั่งซี้นะจ้ะเพิ่นสิแบบย้านเขาเพิ่นจับได้นี่เพิ่นสิไล่เราออกเลยเดะจ้ะแบบคล้ายๆว่าเป็นเป็นไอ้เป็นเส้นทางให้ขโมยขโจรเข้ามาปล้นบ้านปล้นหยังเพิ่นน่ะนะพี่น้องหมายถึงหั้นนะบ่ได้เลยจ้ะ คันบ่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านเพิ่นจั่งซี้นะก็เลยบ่กล้าเฮ็ดพี่น้องว่าสาวอุบลเฮ็ดงานมันลำบากส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเรายังมีอู่ข้าวอู่น้ำเดะอยู่นี่บ่มีหยังเด้พี่น้องมีแต่ซื้อกินอย่างเดียวถ้าบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานก็คือลำบากพี่น้องกว่าสิเก็บเงินได้แต่ละบาทนี่ยางตายออกพี่น้องเก็บเก็บบ่ได้เก็บยาก ได้มาก็ต้องใช้ต้องจ่ายนะพี่น้องถ้าได้มาเก็บอย่างเดียวนั่นสาวอุบลรวยไปตั้งนานแล้วพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ล่ะจ๊ะ นี่เดือนหนึ่งรายใช้รายจ่ายหลายอย่างพี่น้องกินอยู่ก็สองสามร้อยขึ้นไปแล้วเนาะ ค่าไอ้ ประกันนั่นประกันนี่เราอีกประกันโรงบาลประกันชีวิตประกัน รถเฉี่ยวรถชนประกันเฮ็ดของเพิ่นแตกอิหยังเราต้องเฮ็ดมีประกันเบิดเด้พี่น้องเฮ็ดงานบ้านนี่พี่น้อง กัน ของแตกของหยังเฮ็ดหลุดมือกัน เครื่องอันนั้นอันนี้เสียอย่างน้อยน้อยเป็นหมื่นพี่น้องประกันน่ะจ้ะเราก็ต้องเสียพี่น้องแต่นี่อ่ารู้สึกว่า เจ้าของงานเพิ่นสิมีให้บริษัทเพิ่นสิมีประกันให้ลูกน้องทุกคนนะพี่น้องแต่บ่เกินในวงเงินหมื่นหนึ่งถ้ามันหลายกว่านั้นเราต้องจ่ายเองพี่น้อง เออมันเป็นจั่งซั้นเดะพี่น้องระเบียบระเบียบการของเขานั่นเออ ลำบากแต่พี่น้องเราต้องระวังเฮ็ดงานบ้านนี่บ่แม่นว่าสิเฮ็ดตามใจของมันหลุดมือก็แล้วไปบ่แม่นเดะพี่น้องสิ่งใดที่มันมีราคาเนี่ยเพิ่นประกันให้หัวหน้างานประกันให้แค่หมื่นเดียวนอกนั้นน่ะถ้ามันมีราคาประมาณสามหมื่นเราต้องจ่ายเองสองหมื่นจั่งซี้นะพี่น้อง เนาะ เนาะอัน พี่น้องเนาะสาวอุบลก็คือมาไอ้เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งเนาะว่าบรรยากาศยามมื้อเช้ามันเป็นจั่งใดเบลเยียมพู้นน่ะ งามน่าอยู่บ่พี่น้องแต่หนาวพี่น้องเอ้ย บ้านเราน่ะอากาศมันดีร้อนแต่ว่าหาเงินยากอยู่นี่ก็หายากคันเราบ่มีงานประจำเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็คือข้อยบอกนั่นล่ะคันเราเฮ็ดงานบ่ดีบ่ถูกใจเพิ่นบ่ดีบ่ บ่มีความสามารถนั่นพูดถึงอะเฮ็ดหยังก็ช่างดอกอยู่บ้านเราคือกันเพิ่นก็บ่จ้างคันบ่สะอาดอีหลีเพิ่นก็บ่จ้างพี่น้อง ต้องเข้ากับเจ้าของบ้านได้นำเด้พี่น้องบ้านแต่ละหลังนี่นิสัยใจคอเจ้าของบ้านก็สิบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มาอั่นถ่ายเบิ่งย้านพี่น้อง อันเบื่อเนาะมีแต่เฮ็ดคลิปกินกินก็กินแต่เก่าๆพี่น้องเนาะบ่ตำบักหุ่งก็หนมจีนบ่ตำหนมจีนก็ ตำไอ้ถั่วตำแตงไปอยู่ซั่นเนาะพี่น้องปลาหมึกกุ้งซั่นปลาไปจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะย้านพี่น้องเบื่อนะสาวอุบลก็เลยว่าเออถ่ายลงคลิป YouTube ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะอันนี้คลิปนี้บ่มีไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องแต่พามาเบิ่งหอยทากแล้วเนาะโอเคค่ะพี่น้อง เจอกันอันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ Goedemorgen iedereen hè. Uh, met สาวอุบล hè. Ik ben vandaag komen werken, maar uh, ik ben eigenlijk veel te vroeg. Daarmee waak ik buiten en dan heb ik eigenlijk video uh, clip gemaakt en uh, in YouTube zo uh, geluid hè, voor, voor uh, mensen kunnen zien. En dankjewel voor iedereen voor te komen kijken en uh, uh, voor te helpen, uh, subscribe en uh, ringen hè, voor het volgen. Uh, ik ben heel blij dat die allemaal zo wat mij kijken en uh, ik hoop mijn YouTube um, groot kan worden. Dankjewel allemaal. Dada, dag, tot ziens. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง.